ตอนนี้เรากำลังติวกันอยู่นะฮะ ก็คือเพื่อนๆก็ใจใจจ่อใช้เอกสารเรานะฮะ
Alveolar ridge
แล้วก็เราก็ดีใจมาก เพราะว่า เอ่อ
ละเอียดเลย
สอบพรุ่งนี้ สอบพรุ่งนี้แล้ว
ดูเอกสารแล้วเครียดกว่าเดิมอีก
นี่ไง
อ่าสินะ ก็คือนั่นแหละเพื่อนๆก็
หนึ่ง upper lip สอง upper teeth สาม alveolar ridge
ก็จริงๆก็
อันนี้คืออะไรวะอะไรวะล่ะอัน นี้คือเหงือก
alveolar ridge
เหนื่อย
ใช่ปะ
อุ้ยแม็กส่งมาให้หน่อยสิ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลย
ส่งเลย
แต่ก็จะบอกว่า
ส่งให้หน่อยครับ
อันนั้นคือเอกสารเราทั้งหมดเลย เพื่อนไม่ได้
ห้า
อะไรอ่ะห้าคืออะไรอ่ะ
พกมา เพื่อนไม่ได้พกมานั่นดูสิ
ไอ้กูเห็นเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรนั่นว่าไว้อะ
นี่ไง
เขียนอะไร
hard palate เหรออันเนี้ยใช่ไหม
ซ้าย has the the front part of
มันเหรอ
แปลว่าภาษาไทยคือ
ต้องติวกับเรา
เพดานแข็งหน้าเพดานแข็ง
คือคือที่เราจดเนี่ยเพื่อนอ่านแล้วแม่ง
ไอ้เหี้ยมีหน้าเพดานแข็งด้วยเนี่ย
เออ
ไม่เข้าใจเพราะว่า
งง
the part the part of the front
เราจดตามความ เข้าใจเราถูกปะ
แล้วก็มี hard palate แล้วก็มี
เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยาก
soft palate
สอบผ่านเธอต้องมาติวกับเรา นะฮะ
อีอะไรวะเนี่ย hard palate คืออะไรนะ
เธออาจจะเข้าใจขึ้นนิดนึง
หก
นะฮะ
เพดานแข็ง
เพดานแข็ง
แล้วก็
เพดานแข็ง แล้วเพดานอ่อนคืออะไร
ตัวเราที่เราสอนเธอเราอาจจะ
soft palate
soft soft
สอบตกแทนนะฮะก็
เพดานอ่อน
กูจำ hard soft
บ๊ายบาย นะฮะหวัดดีจริงๆทุกคน
มันเออ
หกแข็ง
บ๊ายบายลาก่อน